จัดอยู่ในวง สวัสดีครับ พบกับป๋องแป้งสมุนไพรอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้อยู่ป่าโคกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดูรักษามาเจอกับสมุนไพรอัคคีทวารครับ เราจะรักษาอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ นี่ครับ ต้นของเขาอยู่ ต้นของเขาครับ เกิดอยู่ข้างทางพอดีเลยเนี่ย ต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ ต้นใหญ่สวย อัคคีทวารนะครับผม อัคคีทวารชื่ออีสานผมไม่รู้จักผมรู้จักแค่ภาครู้จักชื่อแค่ภาคกลางนะครับอัคคีทวารใบของเขาดูสิครับใบเขามีความใหญ่แข็ง ดูฟังเสียงฟังเสียงครับ ความกรอบ ถ้าจะทำเสร็จกินอร่อยนะ แต่เขากินสดไม่ได้มันฉุน เหม็นเขียวนะครับ เนี่ยใบลักษณะใบของเขา ช่อดอกเขาก็เริ่มจะมีแล้ว นี่ครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับนี่ครับ ไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับเป็นไม้พุ่ม เป็นเกิดในป่าเต็งรังครับ หน้าร้อนเขาก็จะ เถาก็จะตายนะครับ ต้นเขาก็จะตายขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะครับผม ใบสีเขียว ใบเป็นใบไม่ใช่ใบคู่ใบ สามใบเนาะเขาเรียกใบอะไรปะ เขาเรียกแบบไหนผมก็ไม่เข้าใจนะครับเนาะ เนี่ยครับอัคคีทวาร นะครับผมสรรพคุณไม่มีอะไรเยอะครับมีแค่ ผลผลของเขานะครับ เคี้ยวเป็นยาแก้ปวดฟันได้นะครับผม ครับใบสดของเขานะครับ ตำแล้วมาพอกแก้ปวดหัวได้ ส่วนลำต้นของเขา ตัดเป็นข้อเป็นข้อตากแดดนะครับ แล้วก็มาต้มดื่มนะครับแก้ความดันโลหิตนะครับ ครับ แล้วก็ใบของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะต้มสดหรือว่าจะตากแดดผึ่งลมให้แห้งก่อนหรือว่าต้มก็ได้นะครับรักษาริดสีดวงทวารครับ ซึ่งป้าผมก็ยังใช้อยู่ผมเนี่ยผมมาเก็บให้ป้าผมพอดีครับ ถ้าทางจะใช้ได้ดีนะครับเห็นป้าผมให้มาเก็บ ป้าผมก็ใช้ ถ้าว่าใครมีใครมีรู้จักสมุนไพรตัวนี้มันใช้ได้เพิ่มก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนะครับ นี่แหละครับ อืม เยอะครับ ขึ้นอยู่ข้างทาง บรรยากาศป่าโคก เออ ต้นไม้ ผมยังไม่เก็บ รอถ่ายเสร็จก็แล้วผมจะค่อยเก็บทีเดียว ช่อ ช่อเขากำลังจะแตก กำลังจะแตก ดอกออกดอกออกผลนะครับผม ผมจะรอเก็บลูก รอเก็บลูกเขาไปให้ส่งให้ลูกค้า เพราะลูกค้าเขาก็สั่ง มีคนสนใจเยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับ รอให้เขาเป็นดอกก่อน ผมจะไม่เก็บใบเขาเก็บไม่เยอะ กลัวเขาไม่ กลัวลูกเขาไม่ติด นะครับ นี่ ว้าว ผู้ชาย เจอสมุนไพรที่ผมชอบมากเลย หัวค้อนกระแตหรือว่าข้าวเย็นใต้ครับ กำลังออกลูกเต็มต้นเลยคุณผู้ชมดูสิ ป่า ป่า ป่าอีสานบ้านผมสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูพี่ติ๊กนะครับ พี่ติ๊กอยู่นั่นครับ พี่ติ๊ก พี่ติ๊ก วันนี้มากับพี่ติ๊กเหมือนเดิม กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ แล้วก็กระเป๋ามันคือเก็บสมุนไพรครับ นี่นะครับ อีสานบ้านเรา ดูครับ ความ ความสวย นี่ครับ ในป่าโคกนะครับ กลางทุ่งนานะครับผม ตามทุ่งนา ข้างทางนะครับ ผม ผมเร็วไปไหม ผมเร็วไปไหมท่านผู้ชม นี่แหละครับ ข้างทางพอดี โอ้ย นี่ครับ ใครรู้อะไรมั่ง สนใจสมุนไพรตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ แถวบ้านผมมีเยอะครับ ราคาไม่แพงครับ คุยกันได้ ผมรับส่งนะครับ หาให้ส่งไปให้นะครับ สรรพคุณ ใครจะใช้สมุนไพรถามผมไม่ได้นะครับ ผมก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งมารู้จักที่นี่เอง ใครจะใช้ตัวไหนก็ดูกันเอานะครับ ดูกันให้ดีนะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ ทั้งคุณและโทษมันก็มีเหมือนกันนะครับ ทั้งสมุนไพรทุกตัว เคยใช้ตัวไหนก็ปรึกษาหมอถามคนที่รู้ดีๆก่อนแล้วค่อยใช้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมช่องป๋องแป้งสมุนไพรนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ